คุณเคยคิดไหมความเจ็บปวดที่ใหญ่ที่สุดของมนุษย์ไม่ใช่ความตายแต่คือการไม่สามารถตายได้ ชายคนหนึ่ง คุกเข่าต่อหน้าพระศิวะวิงวอนขอให้ปลดปล่อยจากความทุกข์และเทพก็ทรงตอบรับแต่พอนั่นกลับกลายเป็นคำสาปที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดชีวิตที่ไม่มีวันสิ้นสุดวิญญาณที่ถูกบังคับให้ดำรงอยู่ในโศกนาฏกรรม แล้ว คำถาม ก็ผุดขึ้นมานี่คือการช่วยเหลือหรือการลงทัณฑ์ในความมืดเงียบของ
Please hear me.
เทือกเขาหิมาลัยสายลมพัดหวีดหวิวผ่านหน้าผาที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็งนำเสียง สวดนับพันที่สลายไปในความว่างเปล่าผู้คนเชื่อว่าที่นี่ระหว่างยอดเขาที่แตะขอบฟ้าคือ สถานที่ที่พระศิวะรับฟังคำวิงวอนของมนุษย์อรัญชายร่างผอมเดินโซซัดโซเซเส้นทางที่ปกคลุมด้วยหิมะรอยเท้าแต่ละก้าวถูกลมปกคลุม อย่างรวดเร็วเหมือนทั้งผืนฟ้าต้องการลบการมีอยู่ของเขาชีวิตของอรัญคือโศกนาฏกรรมต่อเนื่องภรรยาเสียชีวิต ระหว่างคลอดลูกชายคนเดียวตายเพราะความอดอยากหมู่บ้านถูกเผาในสงคราม ญาติพี่น้องแยกย้ายหายหมดไม่เหลือสิ่งใดจะยึดเหนี่ยวเขาจึงเหลือเพียงความปรารถนาเดียวการหลุดพ้นเขาปีนขึ้นไป มือสั่นจับก้อนหินเย็นจัดริมฝีปากพร่ำภาวนาที่อาจมีเพียงสายลมและเทพยินได้โปรดจงยุติความเจ็บปวดนี้โปรดปลดปล่อยข้าบนยอดเขา ใต้แสงจันทร์เสี้ยวจางๆอรัญคุกเข่าริมฝีปาก แตกเลือดซึมเพราะความหนาวดวงตา หลับลง รอคอยความตายแต่แทนที่จะเงียบสงัดนิรันดรเสียงหนึ่งดังก้องไปทั่วฟ้าเสียง กลองดามารุดังที่รั้วเหมือนจังหวะหัวใจของจักรวาลและแล้ว เงาหนึ่งปรากฏขึ้นร่างสีน้ำเงินเข้มหน้าผากมีเปลวไฟ ดวงตาที่สามส่องทะลุความมืดผมยาวปล่อย สายน้ำคงคาไหลผ่านคองูพัน มือถือตรีศูลพระศิวะมหาเทพผู้ทำลายมหาเทพผู้ปลดปล่อย
पत होता है।
อรัญเงย
बुथों के देव के दे Jawahar
หน้าน้ำตาไหลปนหิมะโปรด
दोसो खाता है।
ได้โปรดเมตตา
पुल ई भाप से भी से
ปลดปล่อยข้าจากความเจ็บปวดนี้พระศิวะนิ่ง
बचीते कदमा।
เงียบดวงตาที่สามส่องประกายเหมือนมองทะลุไปถึงวิญญาณลึกสุดพฤหัสแตะ หน้าผาอรัญ
It is a burden,
ภูเขาสั่นสะเทือน
is it not,
ท้องฟ้าฉีกออก
this endless path you walk?
ด้วยแสงสว่างเจิดจ้าร่างอรัญเหมือนถูกเผาแล้วเกิดใหม่ฮะเขาลืมตาไม่รู้สึกหนาว ไม่รู้สึกหิว ไม่รู้สึกเจ็บปวดพระศิวะตรัสเสียงดังเหมือนฟ้าร้องเจ้าจะไม่รู้จักความตายอีกเจ้าจะดำรงอยู่จนกว่าเจ้าจะพบการหลุดพ้นแท้จริง แล้วพระองค์หายไปในความว่างอรันทลุดลงไม่รู้ว่านั่นคือพรหรือคำสาปหิมะหยุดโปรย
Gặm.
ท้องฟ้าเหมือนหินสีน้ำเงินก้อนใหญ่ เงียบสนิทอรันนั่งนิ่งอยู่ นาน
Ngươi muốn điều gì?
สองมือกดลงบนหิมะฝ่ามือไม่รู้จักความเย็นอีกต่อไปในความสงัดนั้นเขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองไม่รีบร้อนแต่ ทุ้ม ลึกเหมือนเสียงกลองจากวิหารโบราณเขาลุกขึ้นค่อยๆเดินลงจากภูเขาลมยังพัดแรงเมฆยังหมุนวนหิน ยังเย็นจัดแต่ร่างกายเขาไม่ตอบสนองต่อความหนาวหรือความเจ็บใดๆความรู้สึกนั้นทั้งปลดปล่อยทั้งว่างเปล่าเหมือนตอนพระศิวะวางพระหัตถ์บนหน้าผากมีบางสิ่งในตัวเขาหลุดหายไปแต่เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรวันแรกแห่ง พรเขาทดลองด้วยความอยากรู้อรันพลาดท่าลื่นกลิ้งลงตามไหล่เขาหน้าอกกระแทกก้อนน้ำแข็งเสียงกระดูกหักดังกรอบแกรบเขาหัวเราะในใจดีข้าจะตายเสียทีแต่ไม่กี่อึดใจกระดูกเชื่อมกลับเลือด หยุดไหลความเจ็บหายวับเหลือเพียงช่องว่างเงียบๆในอกวันที่สองเขาเดินโดยไม่กินไม่ดื่มเหมือนคนฝันกลางวันรุ่งเช้า เขาล้มลงใต้ต้นสนเก่าร่างกายหนักเหมือนหินดวงตาปิดสนิทเขาเชื่อว่าความตายมาถึงแล้วแต่เมื่อแสงอาทิตย์ลอดยอดเขาเนี่ยเขาก็ลืมตาร่างกายเบาเหมือนใบไม้แห้งไร้ความหิวไร้ความเหนื่อยวันที่สามเขายืน บนหน้าผา สายลมตีหน้าเชือกผ้าแดงพันข้อมือเขาก้าวออกร่างร่วงลงหุบเหว เสียงกระดูกแตกกระจัดกระจายเลือดสาดบนหินในวินาทีนั้นเขาคิดว่าตัวเองกลายเป็นละอองฝน เป็นหยดน้ำในแม่น้ำไม่มีสิ้นสุดแต่เศษร่างที่แตกหักค่อยๆรวมตัวชิ้นเนื้อกลับคืนเขาลุกขึ้นเดินต่อไปบ่ายวันนั้นเขามาถึงหมู่บ้านเล็กๆใต้เขากลิ่นควันยักษ์เสียงทอผ้าเบาเหมือนฝนตกระฆังเล็กๆดังอยู่หน้าศาลเจ้าผู้คนมองเขาด้วยสายตาประหลาดในดวงตาพวกเขาเนี่ยมีทั้งความสงสัย และระแวงหญิงชราขายชาเชิญเขานั่งส่งถ้วยชาเนยให้นะ อรันจิบหนึ่งอึกร้อนขนเค็มร่างกายเขารับรสชาติเหมือนมนุษย์ปกติเขายิ้มบางๆเจ้ามาจากไหนหญิงชราถามจากภูเขาเขาตอบที่นั่นมีแต่ เทพเจ้าที่ฟังคำอธิษฐาน น้อยคนจะกลับมาเมื่อมอบวิญญาณไปแล้ว อรันเงียบไม่รู้จะตอบยังไงเขาอยากพูดว่าข้าไม่ได้รับการช่วยเหลือแต่คำว่าช่วยเหลือติดค้างใน ลำคอแตกออกเป็นสองเสียงเสียงหนึ่งสว่างเสียงหนึ่งมืดคืนนั้นเขานอนในโรงเก็บของหลังบ้านหญิงชราเขาฝันเนี่ยเห็น สามดวงตาเปิดพร้อมกันเหมือนดวงดาวสามดวงเรียงเป็นเส้นตรงเสียงหนึ่ง ดังขึ้นเจ้าต้องการอะไรเขาตอบว่าข้าอยากพ้นจากความเจ็บปวดเสียงนั้น หัวเราะไม่เย้ยไม่เมตตาแต่ เหมือนเมฆที่เตรียมจะฝนตกถ้าเช่นนั้นเจ้าต้องเดินผ่านมันไปจนสุดทางนะรุ่งเช้าข่าวร้ายแพร่ไปทั่วหมู่บ้านพ่อค้าเร่3คน ถูกโจรฆ่าตายบนทางด่านศพ ถูกหามกลับในนั้นมีเด็กหนุ่มชาวบ้านชื่อดารุกแม่ของเขากรีดร้องหน้าบ้านเสียงดังจนแหบแห้งเหมือนควันอรันยืนมองจากระเบียงในอกว่างเปล่าเหมือนท่อนไม้แต่แล้ว เจ็บแปลบเล็กๆแทงเข้าอกเขา จำเสียงร้องไห้ของลูกชายคืน อันหนาวเหน็บมือเล็กๆเกาะชายเสื้อเขาแล้วเงียบหายไปเจ้าอยากไม่เจ็บปวดเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งแต่ความเจ็บปวดไม่ได้อยู่ในร่างกายมันอยู่ในสายตาที่เจ้ามองโลกอรันนั่งลงกับพื้นหลับตาเขาเห็นภาพภรรยามองเขาผ่านเปลวไฟเห็น ลูกชายหยุดหายใจเห็นหมู่บ้านล่มสลายเขาเห็นช่องว่าง อันกว้างใหญ่ในใจเด็กน้อยคนหนึ่งยื่นขนมปังให้เขาลุงกินเถอะลุงดูหิวอรันกัดหนึ่งคำรสชาติเรียบง่ายแต่จริงแท้เขาเรียนรู้ว่า แม้โลกเต็มไปด้วยความตายเด็กเล็ก ยังยื่นขนมปังให้และชีวิต ยังเดินต่อข่าวลือแพร่ไปไกลว่ามี คนที่ไม่กลัวตายอยู่ในหมู่บ้านเล็กผู้ป่วยจากหมู่บ้านรอบๆเริ่มเดินทางมาหาอรัน ชายที่มีบาดแผลไม่หายหญิงสาวที่ล้มด้วยไข้ร้อนแม่ที่อุ้มลูกน้อยผิวซีดเหมือนใบไม้อรันไม่พูดมากเขาทำเหมือนสายน้ำไหลผ่านก้อนหินเงียบมั่นคงแต่แล้ว ลมก็เปลี่ยนทิศจากที่ราบตะวันตกโรคร้ายพัดเข้ามาเหมือนเมฆดำคนในเป็นเลือดดวงตาแดงก่ำตุ่มพองขึ้นตามคอรักแร้และขาหนีบความเจ็บแผดเผาเหมือนฝูงผึ้งทำรัง ทุกบ้านมีเสียงร้องทั้งบทสวดทั้งเสียงคร่ำครวญเสียง เรียกหากัน จนแหบหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเหมือนอยู่ในฝันร้ายยาวนานอรันเดินเข้าไปในทะเลแห่งความตายเหมือนเรือที่ไม่มีวันจมเขาสัมผัส ผิวที่ร้อนเผา ดมกลิ่นเหงื่ออับของความกลัววางมือ บนหน้าผากป้อนยาสมุนไพรให้ผู้ใกล้สิ้นใจเขายกศพออกเผาใบไม้เพื่อกันแมลงอุ้มร่างเบา เหมือนฟางแบกร่างหนัก เหมือนหินเปียกเขาทำต่อไปจนมือสั่นจนล้มลงเพราะหมดแรงแต่ เพียงข่มตา ร่างกายก็ฟื้นเลือดไหลเวียนอีกครั้งกล้ามเนื้อเต็มแรง แล้วเขาลุกขึ้นทำต่อเรือไปสีหญิงที่สอนเขาทำยาจากไปใน ฤดูโรคระบาดนั้นก่อนสิ้นใจ นาง บอกกับเขาเบาๆไฟในท้องเจ้าอย่าให้ดับแล้วนางก็หลับตาเบาเหมือนใบไม้ร่วงอรันนั่งข้างเตียงมองเพดานมืดเต็มควัน รอยแตกบนฝาผนังเหมือนแม่น้ำแห้งเขาไม่ร้องไห้แต่คอแน่นเหมือนมี เงื่อนผูกเขาเอามือแตะอกช่องว่างภายในขยายกว้างขึ้น โรคระบาดผ่านไปเหลือเพียงหมู่บ้านซูบผอมเหมือนสุนัขรอดจากฝูงหมาป่าแต่หมู่บ้านนั้นยังคงก่อไฟ ยังลงนายังแขวนธงอธิษฐานบนเชือกอรันยืนริมทุ่งฟังเสียงกบในคูน้ำเห็นนกกระจอกโผไปตามต้นข้าวฟางพระอาทิตย์ขึ้นเหลืองเหมือนไข่แดงเขารู้สึก ถึง ความสงบเล็กๆบางเฉียบเหมือนหมอกยามเช้าวันหนึ่งเกี้ยวหรูผ่านถนนดินเข้ามาชายผู้สูงศักดิ์ในเกี้ยวมองอรันนิ่งนานแล้ว สั่งให้หยุดเจ้าคือคนที่ไม่ตายใช่หรือไม่อรันตอบข้าเป็นเพียงหมอและข้า ยังอยู่หลังจากล้มหลายครั้งถ้าเช่นนั้นจงไปกับข้า นะครับเสียงเขาทั้งเร่งทั้งสั่งภรรยาข้าคลอดมา7 คืนนางอ่อนแรง เด็กไม่ออกหมอทั้งหลายยอมแพ้แล้วถ้าเจ้าช่วยได้ตระกูลข้าจะจดจำบุญคุณ ถ้าไม่ได้เจ้าก็ไม่ตายอยู่แล้วไม่ใช่หรืออรันเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพยักหน้าเขาขึ้นเกี่ยวมุ่งสู่คุดหาสอนห้องคลอดสลัวอบอวล ด้วยกลิ่น
I have wandered for ages,
ยากลิ่นเลือดและกลิ่นน้ำนม
a cursed immortal.
หญิงสาวนอนหายใจแรงเหมือนโลหะร้อนดวงตาลอยแต่ยังเกาะเกี่ยวชีวิตผ้าแดงเปื้อนเลือดบ่งบอกถึงความสิ้นหวังอรันนั่งข้างเตียงวางมือบนท้อง หลับตาฟังเขาไม่ได้ฟังชีพจรเพียงอย่างเดียวแต่ฟังคำพูดของร่างกายฉันอยากอยู่หรือ ฉันยอมแพ้นาน ก่อนจะลืมตาเขามองหญิงคนนั้นแล้วพูดช้าๆเจ้าไม่ต้องให้กำเนิดความกลัวเพียงให้กำเนิดเด็กน้อยเท่านั้นเสียงหัวเราะแห้งๆหลุดออก จากปากนาง
My path has been long,
ทั้ง
a tapestry woven with threads of endless wanderings and the heavy burden of my curse.
น้ำตา ทั้งยิ้ม อรัน เผาใบไม้ หอม จัดท่าทางใช้สายผ้า นุ่มรัดพุงบอกให้ทุกคนเงียบ
I have witnessed plagues, countless births,
เขาหายใจช้า
deaths,
ลึกห้องนั้น
and an endless wandering.
มีเพียงเสียงลมหายใจและเสียงลมพัดเด็กเกิดตอนยามสามเงียบ ไม่ร้องผิวซีดริมฝีปากเขียวอรันนวดอกเด็กแรงเป่าลม เข้าปากเล็กจิ๋วครั้งแรกไม่สำเร็จครั้งสองไม่สำเร็จครั้งสาม เสียงสะอื้นดัง ขึ้น
See his body
แล้วเสียงร้องไห้ก็แตกออก
as the body of the world.
เหมือนเมล็ดที่เปลือกแตกทั้งห้องถอนหายใจ เหมือนป่า เพิ่งหลุดจากอวนบิดาคุกเข่าลง กราบซ้ำๆอรันอุ้มเด็ก
Love without possession
วางบน อกแม่
is like light passing through water.
หญิงนั้น โอบลูก ร้องไห้ จนเสียงสั่นอรันลุก เดินออกจากห้องนั่งบนขั้นบันไดเอามือปิดตาพระอาทิตย์โผล่ขึ้นสายลมพัดนำกลิ่นน้ำนมและกลิ่นอื่นอ่อนโยนเหมือนเส้นผมของลูกชายเขาในวันอาบน้ำเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งเจ้าอยากไม่เจ็บปวดแต่ ความเจ็บปวดนี่เองสอนเจ้าให้โอบอุ้มชีวิตเนี่ยโดยไม่มือสั่นอรันไม่ตอบเนี่ยเขาเพียงหายใจยาวชายผู้สูงศักดิ์ให้รางวัลใหญ่ ทองเงินผ้าไม้บ้านแต่อรันรับเพียงลูกประคำรุทักษะเก่าๆที่ ชายคนนั้นใส่ข้อมือแล้วเขาเดินจากไปไม่พูดคำลาหลายปีผ่านไปสำหรับ คนอมตะปี นับด้วยฤดูดอกไม้บนหน้าผา ด้วย เสียงฝนแรกเคาะหลังคาด้วยใบหน้าใหม่ที่มา แล้วหายไปอรันเดินผ่านที่ราบกว้างผ่านทะเลทรายที่ดาวร่วงเหมือนเกลือผ่านหมู่บ้านชาวประมงที่ฟังเสียงทะเลเหมือนสัตว์ใหญ่หายใจที่ไหนๆเขาได้เรียนบทเรียนซ้ำๆคนเรากลัวการสูญเสียคนเรารักและคนเราตาย ชีวิต คือทวงทำนองซ้ำๆตรงนี้ตอนนี้วันหนึ่งเขาปีนขึ้นสู่ยอดผา ที่เป็นพรมแดนสองอาณาจักรบนยอดผา มีวิหารเล็กถูกทิ้งร้างกำแพงปกคลุมด้วยตะไคร่รูปปั้นเทพแตกหักระฆังเหลือเพียงครึ่งแต่เพียงลมอ่อนๆพัดระฆังก็สั่นเสียงเบาแต่แทรกเข้าในกระดูกอรันก้าวเข้าไปในศาลาบนแท่นหินแตกมีกองเถ้าดำเล็กๆเขานั่งลงเอามือแตะเถ้าเย็น ละเอียดเท่ากระซิบเบาๆเสียงหญิงชรา เรียกหาลูกเสียงชายหนุ่ม ขอเกียรติยศเสียงแม่ขอน้ำนมให้ลูกเสียง คนบาปขออภัย ทั้งหมดรวมกันเหมือนลำธารพูดกับหิน ทุกคนต่างวอนขอสิ่ง หนึ่ง
Thank you, son.
อรันพูดกับแท่นหิน คือเดินผ่านความกลัวของตน เสียงหนึ่งตอบกลับ ใช่เนี่ยทุกคน วอนขอ และทุกคนก็ได้รับต่างเพียง เขาจะรู้หรือไม่ว่าสิ่งที่ได้รับคือสิ่งที่เขาขอ อรัน หันไปชายเร่ร่อนนั่งอยู่ตรงบันได ไม่ใช่ขอทาน แต่เป็นโยคี ผมพันเป็นปม หน้าผากทาด้วยขี้เถ้า คอห้อยลูกประคำรุสักๆแววตาสดใสเหมือนเด็กในมือ เขาถือตีกลองดามารุเล็ก ตีเบาๆ เมื่ออารันมอง เขาหยุดเอียงหัวเหมือนนกฟังลม ข้าเห็นเจ้าโยคีกล่าว ตั้งแต่ยอดเขาในวันเก่าเนี่ย เจ้ามาด้วยคำอธิษฐานที่ห่อด้วยหมอกอารันพนมมือ ท่านคือใคร ข้าเดินเรื่อย จนลืมชื่อ โยคียิ้ม บางคนเรียกข้าว่าผู้หลับบนหลังเสือ บางคนเนี่ยเรียกว่าผู้มีตาที่ไม่ปิด อารันยิ้มบางๆ ถ้าท่านจะทดสอบ ข้าก็พร้อม ข้าเคยแตกเคยไหม้เคยจม มานัก แล้วโยคีส่ายหัว ข้าไม่ต้องทดสอบหินที่เรียนรู้การร้องเพลงแล้ว แต่เจ้าเองล่ะ ร้องเพลงอย่างไร อารันเงียบแล้วเล่าเรื่องลูกที่ตาย เล่าเรื่องโรคระบาด เล่าเรื่องหญิงที่คลอด เล่าเรื่องชายผู้สูงศักดิ์เขาเล่า จนเสียงแหบเหมือนกำแพงตอกใครโยคีฟัง เอียงหัวเป็นพักๆ สุดท้ายเขาว่าเจ้าขอให้พ้นความเจ็บปวด และเจ้าได้รับถนนเส้นหนึ่งให้เดินผ่านมัน แต่ยังมีสองทางที่เจ้ายังไม่กล้าเดินสองทางนั้นคืออะไร อรันถาม 1. เจ้ามองร่างนี้เป็นของเจ้า ลองมองมันเป็นของโลก อย่าถามว่าข้ารับได้แค่ไหน จงถามว่า วันนี้โลกอยากใช้ร่างนี้ทำอะไร และอีกทางเจ้ากลัวจะรักอีกครั้ง อรันสะดุ้งข้า
The storm
ไม่ใช่รักแบบที่เจ้าคิด
and the silence
โยคียิ้ม ไม่เอะอะ ไม่ครอบครอง
speak
แต่เป็นรักเหมือนแสงส่องผ่านน้ำไม่ยึดไม่จับไม่ดับ
as one.
เจ้าหนีมัน เพราะเจ้ากลัวว่าถ้าเปิดใจความเจ็บเก่าเนี่ยจะไหลบ่าเข้ามาเหมือนฝูงหมาป่า อารันก้มหน้า
Pain
นิ้ววาด วงกลม
is not chains,
บนแท่นหิน แล้วเขาจะทำยังไง
but a door.
ไม่ต้องทำ โยคียื่นขึ้น แค่หายใจ เมื่อเจ้ามองใบหน้าใคร จงมองเหมือนเทพมองเจ้าผ่านใบหน้านั้น เจ้ากอดเด็กโดยไม่มือสั่น จงกอดทั้งโลกเช่นนั้น แล้วพอมตนีเล่าอรันถาม โยคียิ้ม ผอนคือตัวประตู เจ้าจะยืนมองอยู่ข้างนอกไปเลยก็ได้ หรือจะก้าวเข้าไปแล้วเดินผ่านมันก็ได้ เมื่อเจ้าไม่มีอีกแล้วที่ยื่นหน้าประตู ประตูก็ไร้เหตุผลที่จะอยู่ต่อ โยคีหันไปก้าวออกแล้วหายไป เหลือเพียง รอยเท้าในฝุ่นกับกลิ่นเถ้าที่เพิ่งมีใครกวนคืนนั้นอรันนั่งสมาธิ
My dear,
ครั้งแรกในหลาย ปีเขาไม่ผลักความเจ็บออกเนี่ย
you are well.
Yes, the gods have truly blessed us.
แต่เปิดประตูให้มันเข้า มา ภาพภรรยา กับ ลูกภาพการสูญเสียเสียงร้องไห้ของแม่ทั้งหลายทั้งหมดผ่านตัวเขาเหมือน ลม พัดผ่านต้นไผ่สั่นแต่ไม่หักเช้าท้องฟ้าสว่างที่เชิงเขาชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเนี่ยกำลังกลับมาที่วิหารร้างพวกเขาอยากสร้างหลังคาใหม่อยากได้สิ่งใหญ่กว่าความกลัวให้ยึดเหนี่ยวอรันเดินลงยกเสาไม้กับพวกเขา มือเขาไม่ลาตาเขาไม่เศร้าหัวใจเขา อบอุ่นอบอุ่นเหมือนเตาไฟไม่ลุกโชนแต่ สว่างพอให้คนรอบข้างเห็นทางบ่ายวันหนึ่งหลังคาวิหารใหม่เพิ่งสร้างเสร็จฝนแรกของฤดูตกลงมาชาวบ้านดีใจ เหมือนร่างกายได้ชำระหลังเดินทางไกลอรันยืนบนเฉลียงเด็กหญิงตัวน้อยวิ่งวนรอบเขาเหมือนนกกระจอกนามว่า
Tell us a story.
มีรา6 ขวบดวงตาดำลึก เหมือนรู้มากกว่าที่อายุบอกเธอยิ้มให้อรันอย่างง่ายดายคุณลุง ทำไมฝนตก เด็กน้อยถามเพราะเมฆะเต็ม เขาตอบเต็มอะไรเต็มน้ำและเต็มเสียงดนตรีเมื่อเมฆร้องเพลงไม่ไหวมันก็ร้องไห้เมื่อมันร้องไห้แผ่นดินก็ได้ดื่มเมื่อแผ่นดินได้ดื่ม หญ้าก็งอกมีราหัวเราะเสียงใสเหมือนระฆังเล็ก แล้วเธอ
We have so many stories,
หยุดชะงักสายตา จับไปไกล
so many memories.
คุณลุง หนูได้ยินเสียงกลองอรันหยุด ฟังใช่เสียงดามารุนะฮะเบาและห่างเหมือนจากความฝันยามใกล้รุ่งเขาเหงิงหมัดงินฟ้าฝนยังตกไร้ฟ้าร้องแต่เสียงกลอง ยังดังคุณลุง มี ลาจับแขนเสื้อเขาตรงนั้นมีเงาดำๆบนถนนดินสู่ประตูวิหารมีเงาคนเดินท่ามกลางสายฝน ไม่กางร่มไม่เร่งรีบไม่หลบโคลนเมื่อเข้ามาใกล้เห็นเป็นชายผอมคลุมผ้าหยาบผมพันปมหน้าผากฟาดเทาอาจเป็นนักขับเพลงพเนจรหรือผู้เดินเร่ตามเส้นทางแต่สิ่งที่สำคัญคือดวงตาดวงตาลึกเหมือนมองเห็นทั้งภูเขาและความว่างในนั้น
Om Namah Shivaya.
ทันทีที่สบตา อารันรู้นี่ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานี่คือสายตาเดียวกันที่เคยเฝ้ามองเขาบนยอดหิมาลัยวันนั้นสายตา ของพระศิวะเขาทะลุ ลงคุกเข่าข้าขอนอบน้อมต่อพระองค์ชายคนนั้นยกกลองดามารุตี จังหวะเบา เสียงผสมกับสายฝน เสียงดังก้อง ทั้งอ่อนโยน ทั้งหนักแน่น เจ้าเคยวอนขอจะพ้นความเจ็บปวด และเจ้าได้เรียนรู้ว่าความเจ็บปวดไม่หายไป แม้ ร่างกายเจ้าไม่ตาย มันเพียงกลายเป็นประตู และคำถามคือเจ้ากล้าก้าวผ่านหรือไม่ อรันน้ำตาไหล ไม่ใช่เพราะสิ้นหวัง แต่เพราะเข้าใจในที่สุด ความเจ็บปวด การสูญเสีย ความโดดเดี่ยว ทั้งหมดไม่ใช่โซ่ตรวน แต่มันคือ ครู หาก
Breathe with me now.
เขากอดมันไว้ เขาจะเป็นทาสตลอด กาล
It's okay.
หากเขาเปิดใจ เขาจะเห็นว่า โลกทั้งโลกก็เจ็บปวด เช่นเขาและภายในนั้นมีเมตตาไม่รู้จบ พระศิวะ หรือร่างจำแลง ยิ้มบางๆ แล้วหายไปท่ามกลางฝน
That is it.
อรันลุกขึ้น ครั้งนี้เขาไม่ ถามว่า
Just like that.
เมื่อใดข้าจะได้ตาย เขาเพียงกระซิบ
We must consider the ancient texts to resolve this boundary dispute with wisdom.
ข้าจะอยู่ เพื่อรักเพื่อเจ็บ เพื่อเข้าใจ จนกว่า ข้าจะไม่มีอีก จากวันนั้น
Take a moment. Share this peace.
อารันเดินในหมู่มนุษย์ ไม่ใช่ในฐานะผู้ถูกสาปแต่เป็นแสงไฟเล็กๆ ในความมืด แสงไม่แรง แต่เพียงพอให้ ผู้คนรอบตัว มองเห็นทาง ชายพเนจรที่เดินท่ามกลางสายฝนนั้น อรันรู้ทันที นี่ไม่ใช่คนแปลกหน้า แววตาคู่นั้นลึกเหมือนเหว กว้างเหมือนท้องฟ้า ทั้งเมตตาและเย็นชาเหมือนคมมีด แววตา ของพระศิวะ เขาคุกเข่าลง ข้านอบน้อมแด่พระองค์ เสียงกลองดามารุ ดังคลอเสียง ฝน เหมือนหัวใจจักรวาล พระศิวะตรัส เจ้าวอนขอให้พ้นความเจ็บปวด และเจ้าก็ได้เรียนว่าความเจ็บปวดไม่หายไป แม้ร่างกายจะไม่มีวันตาย มันเพียงเป็น
Pain
ประตู
is a door.
และเจ้าต้องตัดสินใจจะก้าวผ่านหรือจะยืนอยู่ น้ำตา อรันไหล แต่ ไม่ใช่เพราะสิ้นหวัง เขาเห็นแล้ว ความเจ็บปวด การสูญเสีย ความว่างเปล่า ทั้งหมดไม่ใช่โซ่ตรวน แต่มันคือครู หากเขากอดมันไว้ เขาจะเป็น
दोनों
ทาส แต่หากเขาปล่อยให้มันผ่าน เขาจะเข้าใจว่าโลกทั้งโลกก็เจ็บปวดเหมือนกัน และในนั้น มีความเมตตาที่ไม่ตาย
Please, take this.
พระศิวะ ยิ้ม
Thank you.
แล้ว
Thank you.
หายไปในสายฝน อรันยืนขึ้น ครั้งนี้เขาไม่ถามอีกว่าเมื่อใดข้าจะได้ตาย เขาพูดเบาๆ ข้าจะอยู่เพื่อ รัก เพื่อเจ็บ เพื่อเข้าใจ จนกว่าข้าจะไม่มีอีก ตั้งแต่นั้น อรันเดินในหมู่มนุษย์ ไม่ใช่ ในฐานะผู้ถูกสาปแต่ เป็นเปลวไฟเล็กๆ กลางความมืด ไฟไม่แรง ไม่สว่างจ้าแต่เพียงพอให้คนรอบข้างมองเห็นทาง
दोनों